ในโลกปัจจุบันนี้ความคิดความอ่านความรู้สึกของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากในสมัยยุคก่อนมากๆ แล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งเปลี่ยนรวดเร็ว พ่อคิดว่านะทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์เนี่ยหากมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เยาวชนเขาจะตามกระแสไปได้อย่างรวดเร็วมาก
เขา มีศักยภาพมีความต้องการที่จะแสดงออก แล้วก็มีพลังในตัวเอง ไม่ได้ชอบที่จะทำตามให้คนอื่นสั่ง แต่ว่าเขาอยากที่จะออกแบบชีวิตตัวเองบ้าง อยากที่จะ มีส่วนร่วมในการที่จะ ให้ผู้ใหญ่รับรู้รับฟังความคิดเห็นของเขา
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ สิบเก้า ในเทศกาลธรรมดา บทพระวรสารของท่านนบุญลูกาวันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ ในเรื่องของใจของเรากับทรัพย์สมบัติ หรือว่าสิ่งที่ใจเรานั้นไปผูกยึดไปยึดติดอยู่นะครับ ก็เป็นข้อคิดที่ดีเป็นข้อเตือนใจให้กับเราคริสตชนทุกๆคนแหละนะครับว่าณวันนี้เวลานี้ใจของเรานั้นยึดติดหรือว่าให้คุณค่ากับสิ่งใด และใจของเรานั้นนะครับดำเนินไปอย่างไรในทุกๆวันก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนนั้นจำเป็นที่จะต้องไตร่ตรองและก็พิจารณาเป็นอย่างดี ท่านบุญลูกาบอกว่านะครับทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใดใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย การที่เรามีนะครับจิตใจที่ยึดติดกับทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกมากจนเกินไป มันถือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ใจของเรานั้นไม่เป็นอิสระ ใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ในบทพระวรสารของท่านนบุญลูกาก็เชิญชวนให้เราทุกๆคนนั้นได้ใส่ใจเป็นพิเศษนะครับในสิ่งที่เราจะนำไปปฏิบัติในชีวิตจริง เพื่อทำให้ใจของเรานั้นเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น อะไรคือทรัพย์สมบัติของเราในปัจจุบันนี้ ใจของเราตอนนี้ผูกยึด ให้คุณค่า มีศรัทธากับสิ่งไหนอยู่ ให้เราหมั่นสำรวจจิตใจของเราเสมอๆ ไตร่ตรองจิตใจของเราเสมอ ถึงคุณค่าที่เราได้มอบใจของเรานั้นให้กับมัน นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกๆคนในวันนี้เป็นพิเศษ ที่จะไตร่ตรองพิจารณาอย่างดีว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร หากเรานะครับพบว่าคำตอบคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เชื่อเหลือเกินว่าชีวิตฝ่ายจิต ชีวิตความเชื่อของเรานั้นก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้น แต่หากยังมีสิ่งใดในโลกใบนี้ที่ใจของเรานั้นยังยึดติดอยู่ ยังให้คุณค่ามากอยู่ ยังมีศรัทธาต่อมันมากอยู่ ก็ขอให้เรานั้นได้ใช้เวลานะครับเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ในการที่จะลดละสละสิ่งเหล่านี้ เพื่อใจของเรานั้นจะได้พบทรัพย์ที่แท้จริงในชีวิตของพระเยซูเจ้ามากยิ่งขึ้น ใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จากพระวรสารในวันนี้ก็อยู่ในเรื่องของการเตรียมพร้อม ในบทพระวรสารของท่านนบุญลูกาวันนี้เชิญชวนให้เราทุกๆคนนั้นนะครับ ได้เตรียมตัวอย่างดี มันเป็นเรื่องราวนะครับของการเป็นผู้รับใช้ที่ดี ที่พร้อมเสมอไม่ว่านายจะกลับมาเวลาใด คำในภาษาอังกฤษที่เราพบเห็นบ่อยๆในพระคัมภีร์เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า alert นะครับ หรือว่า be vigilant be aware นั่นก็คือการตื่นเฝ้า การตื่นรู้ การพร้อมเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเวลาใด ถ้าเรามีความพร้อม ถ้าเราตื่นเฝ้าอย่างดี เราจะไม่พลาดเวลานั้นเป็นอันขาด การตื่นเฝ้าจึงหมายถึงการที่เรามีสติอยู่เสมอ การพร้อมตลอดเวลา ท่านนบุญอัลฟอนโซเองนะครับ ผู้ตั้งคณะพระมหาไถ่ก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมาก นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าเตรียมเผชิญความตาย ก็เป็นหนังสือที่เชิญชวนนะครับให้กับผู้อ่านนั้นได้ใส่ใจเป็นพิเศษ ให้มีสติกับการใช้ชีวิตอยู่เสมอ ให้รู้ว่าความตายเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อม เพื่อที่จะได้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์บ้านแท้ของเรา นอกเหนือจากนั้นนะครับ ในมุมมองของพุทธศาสนาเอง ผมก็มีโอกาสนะครับ ได้ร่วมงานกับพระไพศาลวิสาโล ซึ่งในกิจกรรมต่างๆที่ท่านได้ทำขึ้นก็ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมรณานุสติ ท่านเคยจัดนะครับ โปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Happy Death Day หรือว่าสุขสันต์วันก่อนตาย ก็มีผู้คนนะครับในสังคมไทยที่สนใจเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะเรียนรู้นะครับว่าเราจะทำอย่างไร จะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีสติ และก็เตรียมตัวตายอย่างดี นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์มอรี ท่านก็ได้เล่าเรื่องหนึ่งนะครับ บอกว่าให้เรา เอ่อนึกนึกเสมอนะครับว่ามีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนไหล่เรา แล้วก็หันไปถามนกตัวนั้นบ่อยๆทุกๆวันว่าใช่วันนี้ไหม ใช่วันนี้หรือเปล่าที่เป็นวันสุดท้ายของเรา นั้นการสร้างสติตรงนี้เองการเตรียมตัวให้พร้อมแบบนี้ในทุกๆวันก็จะทำให้เราไม่พลาดสิ่งที่สำคัญในชีวิตและโดยเฉพาะยิ่งในมุมมองของคริสตศาสนาของเราเองวันนี้พระวรสารของนบุญลูกาเชิญชวนให้เรานั้นตื่นเฝ้าตื่นตัวตื่นรู้อยู่เสมอเพราะเราไม่ทราบแน่ว่า องค์พระบุตรนั้นจะเสด็จกลับมาในวันไหน เป็นข้อเตือนใจให้กับพวกเราทุกๆคนในการใช้ชีวิตเพื่อที่เรานั้นจะได้ต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งและจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์ในอาณาจักรสวรรค์ขอให้พระเจ้าได้นำทางพวกเราทุกๆคน ให้มีจิตใจที่แสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าตลอดเวลาและให้เรามีความพร้อมที่จะเตรียมตัวในการรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อที่เราจะไม่ได้พลาดอาณาจักรของพระองค์ขอพระอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสไม่ทรงพลาดการแถลงข่าวตามธรรมเนียมกับคณะสื่อมวลชน เมื่อสิ้นสุดการเสด็จเยือนของสมเด็จพระสันตะปาปาบนเครื่องบินพระที่นั่ง ขณะประทับกลับจากแคนาดา พระองค์ทรงตอบคำถามของพวกเขาขณะประทับนั่ง และตรัสถึงความรู้สึกเกี่ยวกับพระวรกายของพระองค์ หลังจากทรงประทับอยู่ต่างประเทศหนึ่งสัปดาห์ พ่อไม่คิดว่าพ่อจะไปได้หลายๆ
Non credo che possa
ที่เ
andare con lo stesso ritmo dei viaggi di prima, no?
ท่ากับการเดินทางในครั้งก่อนๆหรอกนะ รู้ไหม
E
พ่อคิดว่าเมื่ออายุ เท่าพ่อ
credo che alla mia età e con questo,
และด้วยข้อจำกัดนี้ พ่อต้องประหยัด
con questa limitazione devo
พลังงาน เพื่อที่จะ สามารถรับใช้พระศาสนจักร
risparmiare un po' per poter servire la Chiesa,
หรือในทางกลับกัน ก็คิดถึงความเป็น ไปได้ที่จะก้าวลงจากตำแหน่ง
o nel contrario pensare la possibilità di
ด้วยความสัตย์จริง นี่ ไม่ใช่มหันตภัย
farmi da parte, no? Questo
ตำแหน่งพระสันตะปาปาสามารถเปลี่ยนแปลงได้
non è una,
เปลี่ยนแปลงได้ไม่มี
una catastrofe, no?
ปัญหา แต่พ่อคิดว่าพ่อ
Eh,
ต้องจำกัดตัว
si può cambiare Papa,
เอง และความ พยายาม ของพ่ออีกสัก
eh, si può cambiare, non c'è problema.
หน่อย
Eh? Eh, ma credo che devo limitarmi un po' con questi sforzi.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังอธิบายด้วยว่าเหตุใดจึงไม่สามารถรับการผ่าตัดหัวเข่าได้
L'intervento chirurgico alla, al ginocchio non va,
ในกรณีของ พ่อ
non va nel mio caso.
ไม่สามารถดำเนินการได้
I tecnici dicono di sì, ma
คณะ แพทย์แจ้งว่าสามารถทำได้แต่ ติดปัญหาเรื่องการดมยาสลบ
eh, c'è tutto il problema dell'anestesia. Io ho subito
เมื่อสิบเดือนที่แล้ว
dieci mesi fa più di sei ore di anestesia e ancora ci sono le tracce.
พ่อต้องทนดมยาสลบนานกว่า หกชั่วโมง และยังมีการตกค้างใน ระบบร่างกาย
Eh, non si gioca, non si scherza con l'anestesia
ของพ่อ ลูกไม่ต้องวุ่นวายกับการดมยาสลบรู้ไหม
e per questo
ด้วยเหตุนี้พ่อจึงไม่สะดวก
eh, si pensa che non è del tutto conveniente.
ในการเข้ารับการผ่าตัด ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเจมิลี ลำไส้ใหญ่บางส่วนของพระองค์ถูกตัดออกไป และทรงประทับอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเวลากว่า สิบเอ็ด วัน แต่พ่อจะ
Io cercherò di, di continuare a fare dei viaggi e
พยายามเดินทางต่อไปเพื่อ ใกล้ชิดกับ ผู้คน เพราะพ่อเชื่อว่า
essere vicino alla gente, perché
นี่เป็นวิถีแห่งการรับใช้ ใกล้ชิดกับพวกเขา
eh, credo che è un modo di servire la vicinanza, no?
การเสด็จเยือนระหว่างประเทศครั้งต่อไป มีกำหนดการที่คาซัคสถานในช่วงปลายปีนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสว่าการเดินทางควรเงียบกว่าที่ผ่านมา เพราะพระองค์จะทรงเข้าร่วมการประชุมระหว่างศาสนามากกว่าจะเป็นงานอภิบาล พระองค์ยังตรัสอีกว่าพระองค์ต้องการเสด็จเยือนแอฟริกาที่ได้ถูกยกเลิกไปก่อนหน้านี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงแสดงความปรารถนาที่จะเสด็จไปยังซูดานใต้ให้เร็วที่สุด แต่การเสด็จเยือนสาธารณรัฐคองโกจะต้องเลื่อนออกไปเป็นปีหน้า เนื่องจากฤดูฝนที่จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สำนักวาติกันยืนยันว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะเสด็จเยือนนูสุลต่านประเทศคาซัคสถานตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนนี้ เพื่อเข้าร่วมประชุมสภาผู้นำศาสนาสำคัญของโลก คาดว่าพระอัครบิดรคิริล ประมุขสูงสุดของคริสตจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์จะเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และทั้งสองพระองค์จะได้พบกันอีกครั้ง นับตั้งแต่การพบกันครั้งแรกที่ฮาวาน่าประเทศคิวบาในปี สองพันสิบหก หลังจากการเสด็จเยือนแคนาดาเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า พระองค์ต้องจำกัดการเดินทางของพระองค์ให้เหลือเป็นการเดินทางที่สั้นกว่า เช่นการเดินทางไปคาซัคสถาน ภาระหน้าที่ในงานอภิบาลต่อสาธารณะจะถูกจำกัดให้เป็นการเข้าร่วมประชุม แทนที่จะเป็นการเยี่ยมเยียนผู้คนในท้องถิ่น พ่อไม่คิดว่าพ่อจะสามารถเดินทางได้เหมือนแต่
Non credo che possa andare con lo stesso ritmo dei viaggi di prima, no?
ก่อน พ่อพยายาม เดินทางต่อไปเพื่อใกล้ชิดกับผู้คน
Ma io cercherò di, di continuare a fare dei viaggi e
เพราะพ่อคิดว่าความใกล้ชิด เป็นอีกหนึ่ง
essere vicino alla gente, perché
รูปแบบของการรับใช้
eh, credo che è un modo di servire la vicinanza, no?
มีการยืนยันการติดต่อกันครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและพระอัครบิดรคิริลในวิดีโอคอลเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นับตั้งแต่นั้นมาทั้งสองพระองค์ได้วางแผนการประชุมครั้งที่สองที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่กรุงเยรูซาเล็ม แต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการส่งข้อความที่สับสนออกไปท่ามกลางสงคราม
วันนี้ก็เป็น งานวันครอบครัว วัดพระมารดานิจานุเคราะห์นะครับเป็นงานของฝ่ายอภิบาลสังฆมณฑลกรุงเทพที่เราจัดโครงการนี้เป็นครั้งที่สามใน ปีนี้นะครับเรามาที่วัดพระมารดา เป็นวัดของเขตสองในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเพื่อกระตุ้น ความศรัทธา ความร่วมมือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการมามีส่วนร่วมในพิธีกรรมที่วัดนะครับแล้วก็เชิญชวนให้ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกัน
ที่วัดเนี่ยหลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ไม่มีกิจกรรมมานานทีเดียวนะครับที่มาจัดกิจกรรมที่วัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมาเข้าวัดเฉยๆนะแต่จริงๆเราก็มีกิจกรรมมาโดยตลอดนะครับแต่เป็นกิจกรรมที่ลักษณะอยู่ในช่วงมิสซามากกว่าหรือหลังมิสซานิดๆหน่อยๆนะอย่างเช่น มีพระสงฆ์บวชใหม่มาซึ่งเป็นลูกวัดหรือว่ามีการแห่ศีลหรือว่าหลังจากมิสซาก็มีอาหารว่างเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยฮะแต่ว่าที่เป็นกิจกรรมโดยตรงเลยเนี่ยที่จัดอย่างเช่นครึ่งวันเนี่ยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่พ่อตั้งแต่พ่อมาอยู่ที่นี่
ในสังคมกรุงเทพปัจจุบันก็อาจจะมีเวลาที่จะอยู่ร่วมกัน น้อยต่างคนต่างมีภารกิจมีหน้าที่มีงานที่จะต้องทำเพราะนั้นก็เป็นงานอภิบาลที่ทางฝ่ายเราเนี่ยก็อยากจะเป็นตัวแทนของสังฆมณฑลมาช่วยให้กับพี่น้องสัตบุรุษ ได้ เห็นความสำคัญของการ มาร่วมกิจศรัทธาที่วัดแล้วก็ยังเห็นความสำคัญของการมี ส่วนร่วมในพิธีกรรมเพราะว่าสัตบุรุษก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำคัญในพิธีกรรมโดยเฉพาะบูชามิสซาขอบพระคุณ นอกจากนี้แล้วก็ยังนำสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะพระวาจาศีลมหาสนิทก็คือพระเยซูเจ้าไปสู่ครอบครัวไปทำให้เรารักกันในครอบครัวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ครอบครัวแบบคริสตชนของเราเนี่ยมันก้าวไปด้วยกันครับปีที่แล้วถ้าเราได้ สังเกตสิ่งที่พระศาสนจักรนะครับในประเทศไทยนะครับได้มีการทำซิโนดตามที่พระสันตะปาปาได้เชิญชวนให้ทุกสังฆมณฑลท้องถิ่นทั่วโลกได้ทำซิโนดและเราก็ พูดถึงเรื่องเยาวชนเนี่ยมาเป็นอันดับสองเลยนะครับ
อ่านพร้อมกันสามสี่ ช่วยกันดึงจุดแข็งของพวกเขาออกมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชน เอาละครับที่มาถึงนะครับครับเฉลย
จากการที่เราเลี้ยงดูลูกเรามาเรื่อยๆ มันก็จะมีปัญหาอย่างที่วันนี้เราได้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 รับทราบจากการสัมมนาในวันนี้นะคะ ก็เรารู้สึกว่าเออที่เราผ่านๆมาเนี่ย บางครั้งอ่ะเราก็แก้แก้ไขต่างๆไปตามธรรมชาติ ซึ่งพอมาวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันมีกระบวนการเนาะ แต่ถ้าเกิดเราได้เรียนรู้อันนี้แล้วเราได้ซึมซับมันเนี่ย มันจะทำให้เราแก้ไขต่างๆได้ดีขึ้น และใช้เวลาน้อยลง
ดีค่ะ เข้าใจถึงครอบครัวเข้าใจถึงเด็กๆว่าเขามีปัญหาอย่างไร แล้วเราต้องเข้าใจเขา บางทีเขาพูดเราก็ต้องฟัง ไม่ใช่พอ เขาพูดเราไม่ฟังแล้วก็หนีไปอย่างเงี้ย กลัวเด็กมันจะมีปัญหาเหมือนกับตัวอย่างที่พ่อเขา ฉายให้เราดูเมื่อกี้อ่ะ
เขาก็เรียนคำสอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเต็ม เต็มเต็มรูปแบบอยู่แล้วอะค่ะ แต่เนี้ยพอเขาจบแล้วไปเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย เออมันก็ทำให้เขาแบบห่างห่างจากพระไปบ้าง ซึ่งในการเรียนช่วงนี้มันจะเป็นค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับเอ่อเด็กในในวัยนี้นะคะ ก็ก็ต้องพยายามคุยกับเขาแล้วก็ชวนเขามาให้มาวัด แล้วก็เหมือนกับเวลาที่เขามีปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็พยายามให้เขาสวด ขอพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเออเนี่ยเราห่างพระไปแล้วนะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ควรจะมาหาพระสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยาวชนในปัจจุบันเนี่ยเขา มีความคิด มีทัศนคติที่แตกต่างจากเยาวชนสมัยก่อนๆเขาอยากมีส่วนร่วมอยากแสดงออกมีพลังในตัวมีศักยภาพแต่ว่าอาจจะไม่มีเวทีให้กับเขาเพราะนั้นเราผู้ใหญ่ก็ต้องมีหน้าที่สนับสนุนเขาให้โอกาสเขาได้แสดงพลังแสดงสิ่งดีๆในตัวเขาออกมาเพื่อจะว่าเขาจะได้นำสิ่งดีๆพระพรของพระที่มีอยู่เนี่ยมารับใช้พระศาสนจักรแทนที่จะไปทำอย่างอื่นที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับครอบครัวหรือสังคมก็ได้นะครับเพราะนั้น แทนที่จะไปทำสิ่งไม่ดีก็เอามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพระศาสนจักรและก็ส่วนรวมครับผม
ในในปัจจุบันนี้นะครับครอบครัวเยาวชนนะฮะเยาวชนก็เป็นจะว่ายังไงดีในโลกปัจจุบันนี้ความคิดความอ่านความรู้สึกของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากในสมัยยุคก่อนมากๆแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งเปลี่ยนรวดเร็วพ่อคิดว่านะทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์เนี่ยหากมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เยาวชนเขาจะตามกระแสไปได้อย่างรวดเร็วมากอย่างรวดเร็วมากเขาไม่ได้มาตามเหมือนเราว่าเดือนนึงเปลี่ยนแปลงปีนึงเปลี่ยนไม่เขามีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นที่ที่กระทบกับเขาที่ติดตามเขาได้เนี่ยเขาพร้อมที่จะไปอย่างนั้นทันทีนะเยาวชนเป็นคนที่รวดเร็วว่องไวบางทีแค่วันสองวันชั่วโมงเดียวที่เขากำลังคิดเรื่องพวกนี้อีกวันนึงก็เปลี่ยนไปละเขาก็เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องติดตามเขาว่าเป็นยังไงบ้างเราต้องเข้าใจเขาเราเองก็ต้องมี มีความรู้สึกที่ต้องติดตามโลกปัจจุบันว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่นะถ้าเรามัวแต่คิดว่า โลกปัจจุบัน เยาวชนคิดไร้สาระหรือว่าคุณคิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้เราจะตามเขาไม่ทันเราจะไม่เข้าใจเขาเลยเราจะต้องตามเขาว่าเขาคิดอะไรเขาพูดเรื่องอะไรเขากำลังทำอะไรอยู่ นั่นเป็นหนทางเดียวที่เราจะเข้าใจเขาที่เราจะสามารถที่จะช่วยเหลือสิ่งต่างให้เกิดขึ้นได้กับเราอย่างแท้จริงนะครับ
เวลานี้ในสังคมปัจจุบันสังคมไทยเราเราก็ทราบดีว่าเด็กๆเยาวชนก็มี บุคลิกลักษณะนิสัยที่แตกต่างจากเด็กๆเยาวชนในสมัยก่อน เขา มีศักยภาพมีความต้องการที่จะแสดงออกแล้วก็มีพลังในตัวเอง ไม่ได้ชอบที่จะทำตามให้คนอื่นสั่งแต่ว่าเขาอยากที่จะออกแบบชีวิตตัวเองบ้างอยากที่จะ มีส่วนร่วมในการที่จะ ให้ผู้ใหญ่รับรู้รับฟังความคิดเห็นของเขาเพราะนั้นตอนนี้ก็อยากจะให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ผู้ปกครอง ต้องเข้าใจเด็กๆเนาะอย่าคิดว่าเขา ไม่เคารพเราแต่ว่า จริงๆแล้วเขาให้ความเคารพแต่ว่าด้วยความแตกต่างจากวัยเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขาแล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็จะได้คุณภาพจาก บุคลากรที่ดีในอนาคตก็คือบรรดาเด็กเยาวชนเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาทดแทนเราในต่อไปในอนาคตเพื่อช่วยดูแลพระศาสนจักรแล้วก็สังคมประเทศชาติของเราให้เติบโตก้าวหน้าต่อไป